ค่ะ สวัสดีชาว Gossip บันเทิงนะคะ ฟางเฟยฟางแก้วค่ะ วันนี้ก็พูดถึงเรื่องหนังนะคะ ภาพยนตร์ที่ได้เล่นก็ชื่อเรื่องว่า Love is นะคะ ซึ่งจะเข้าฉายประมาณปลายกุมภาต้นมีนานี้ก็ได้ดูแน่นอนค่ะ สำหรับ Love is เนี่ยนะคะเขาก็จะพูดถึงความรักค่ะ Love is ก็เหมือนแบบรักคืออะไร แล้วก็จะมีนิยามความรักของแต่ละคนที่คงจะไม่เหมือนกัน อย่างเรื่องนี้เขาก็จะนำเสนอผ่าน 4 ตัวละคร 4 มุมมองอะไรเงี้ยค่ะ ว่าความรักมันเป็นแบบไหนบ้าง แล้วก็คิดว่าคนที่เข้าไปดูเนี่ยก็น่าจะได้รับรู้เรื่องราว แล้วก็รู้สึกว่า กลับมาคิดกับตัวเองว่าความรักของตัวเองจริงๆเป็นแบบไหน เพราะว่าในเรื่องนี้ฟางก็รับบทเป็นอาฉิงใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นคุณครูสอนเด็กๆอยู่ที่ ดอยแม่สลองนั่นเองค่ะ เรื่องนี้ก็จะมีวัฒนธรรมไทยแล้วก็จีนผสมผสานกัน เพราะว่าจะไป on air ที่ต่างประเทศด้วยค่ะ ก็ต้องพูดภาษาจีนแล้วก็ร้องเพลงจีนด้วย ก็จริงๆตอนแรกพี่เขาบอกว่ามีเพลงเดียวคือเพลงพระจันทร์แทงใจ月亮代表我的心แน่ <laughs> ต้องฝึกแล้วก็เราก็ฝึกไปเพลงเดียว แต่ว่าพอไปถึงข้างหน้าปุ๊บก็มีอีกหลายเพลงให้เราร้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีบทบางบทที่เราจะต้องพูดภาษาจีน เพราะว่าในเรื่องนี้เนี่ยเหมือนเราเป็นคนจีนด้วย แล้วก็จะมีเพื่อนสมัยเด็กก็จะมีแบบอาเว่ยซึ่งพี่เวฟเล่นนะคะ แล้วก็จะมีเสี่ยวผิงก็พี่เวนดี้ซึ่งสองคนนี้ก็เป็นชาวต่างชาติด้วยค่ะบางทีก็ต้องคุยกันภาษาอังกฤษบ้างอะไรเงี้ยเขาก็คุยจีนกันฟังก็จะฟังไม่รู้เรื่องค่ะ ส่วนอีกคนนึงซึ่งในเรื่องเนี่ยก็จะเล่นเป็นเหมือนแบบเป็นคนรักกับเรากมลก็คือเต้ยพงศกรนั่นเองค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ถือว่าเป็นการเล่นหนังครั้งแรกของฟางเลย Love is นะคะ เร็วๆนี้ได้ดูกันแน่นอนค่ะ
ถ้าอยากจะเมาก็มาสิมาเมามา ว่าฉันรัก